สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ก็อยู่ช่องนุ่นลูกสาวชาวนา EP 2นะคะ กับการมาดูแมคโครนะคะลอกหนองนาโมเดลของลุงนะคะ แจ็คจะเป็นไม่ดอกเป็นบ่ออยู่
บ่อน้ำเร็ว
ลุงบอกว่าเป็นบ่อนาโมเดล แต่รวมๆแล้วนะคะ3,200นี่ก็คือดีอะเนาะพ่อเนาะสวยนะ แบบทำคูสวยอะ
มันทำได้ดีนะมันยกไม่ค่อยดีเลย
เนี่ยแต่ว่า
เป็นครับคนครับฝีมือ
ใช่
5 โมงยังลูก
หาแล้วจอดแล้ว น่าจะหมดเวลาแล้ว อันนี้น่าจะหมดเวลาแล้วนะคะ หรือว่าจอดรับโทรศัพท์
มันดูเวลา
ก็เสร็จแล้วแหละ นะคะ แต่ว่าตรงนั้นดินมันเป็นดิน ขี้โคลนเนาะมันไหลเละลงมามันอาจจะไม่สวยเท่าตรงนั้น แต่รวมๆแล้วก็สวยนะคะ คุ้มอยู่นะคะ3,200เนี่ยถ้าเกิดลุงเอากล้วยมาปลูกนี่ติดเลยนะนี่
อืม
จบแล้วนะคะ เสร็จแล้วนะคะ แต่ข้างในซ้ายยังเป็นในนี่อยู่ เพราะว่ามัน
เออมันได้แค่นี้
ข้ามมาไม่ได้ ได้แค่นี้ก็เอาแค่นี้ เพราะว่ามันข้ามมาไม่ได้หรอกฝั่งนี้เป็นต้นกล้วยนะคะ
เป็นดินสมอง
ดินสมอง เทน้ำออกมานิดนึงโอ้แล้วก็ โปะหน้านะครับ ว้าววาง
มันฝีมือนะนะพี่น้องถึงเลย
สุดยอด วางนะคะ แล้วก็แต่งหน้านิดนึงน่ะ <laughs> มันของเล่นเลย ก็เลยพามันของเล่นเลยล่ะทุกเนี่ย
ขนาดดินตอนนี้ยังทำได้ขนาดนี้เลยถ้าดินสวยๆยกง่ายๆนี่
จะขนาดไหน สุดยอดสุดยอด อันนี้ก็มานั่งเฝ้าทั้งวันไม่รู้จักกลับบ้านกลับบ้านเลย เจ้าของก็เจ้าของเสร็จเต็มที่จะกลับบ้านไปยกต่อก็ไม่ไป ดูต่อ มาดูของลุงต่อ
มีไว้ปากใหม่พอดีเลย เปิดงาน
แต่งหน้าหน่อย ตึงตึงตึงขอแต่งหน้าหน่อย แน่ นิดนิดหน่อยหน่อย ปิ๊กไปแล้ว บ๊ายบาย เสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะ ก็ จะกลับแล้วนะคะ อย่าบอกหน้านี่ก็จริงค่ะเดินขามน้ำนี่ โอ้ ทางมีถนนมีกับไม่รู้จัก นี่เลย แต่ว่ารวมๆแล้วก็สวยนะคะ 3,200 2 ชั่วโมง ล้างล้างล้างอันนี้ก็แกจะเดินไปขึ้นรถแล้ว ส่วนพ่อนะ ข้ามน้ำ ลุงไปบอก อ๋อต่อขึ้น ถ่ายไม่ได้หรอก แมน โอ้ คืน สุดยอด กลับบ้านละ กลับ <laughs> ทำไปทั่วเนาะ เดินกลับเลย คน
ให้เสือไปอะไรสองตัวเลยก็นี่ ใส่เสื้อน่ะ
สองตัวเอง
ก็ใส่สลับกันเขาบอกว่าทำไมใส่เสื้อตัวเดียวกัน ไม่ซักสักทีว่ะ
อ้าว มีแต่สีเดียวเองหนู
สีเดียว
หนูเดินไปละ
ว่าไม่ซัก
กลับบ้านละ
ใส่เสื้อเขาแจกมาสองตัวสีคือกัน
สองตัวสุดท้ายเลยน่ะ
ว่าเมื่อวานนี่ก็ใส่ทำไมไม่ซักเสื้อเบิ่งว่า
<laughs> นี่พอโจ๊กเซตนะคะ ก็มาทำแบบเรียบๆตรงเนี้ยคือแบบสวยอ่ะ
วัดเห็นแล้ว
นี่หลังจากนั้นมาเราก็มาดูแม่ แล้วก็ไม่ทำหรอกเราก็จะนั่งถ่ายคลิปก่อน
ช่วยแม่เด้ออีหนูเอ้ย
ข้อเล่นตัวก่อนไม่ได้นี่
แม่ไม่ได้ขอหยังดอกลูกแม่ขอแห้งแน่ แม่ไม่ได้ขอ30 ล้านจากหนูดอกแม่ขอแรงจาก30 นาทีเบิ้งมันจะได้เสร็จ มันจะมืดแล้ว
เออ
ไปเถอะมืดดอก
สู้ๆนะ
เลย มันไปโหลดมืดดอก
<laughs>
เครียดแล้ว ไม่แล้วก็จะอยู่นี่แหละ ผู้สูงวัยจะเป็นลมแล้ว เป็นสองที่แล้ววะนั่น
ใครเอาผู้สูงวัยมาทำงาน
โอ้ย
เศรษฐกิจมันตกสะเก็ด
อืม
ช่วงโควิดมาลูกเต้าว่ามีทรง
อ๋อ
ผู้เฒ่าแล้วได้เฮ็ดเวียกเอง
เขาเลยออกเฮ็ดงาน
<laughs> น่าสงสารเนอะ
มาไปลูกละ
สารอะไรมึงเอ้ยตังค์ไม่พอค่าลีก
<laughs> ตังค์ไม่พอค่าเหล็ก
แกสว่าว่ามันถือแม่ล่ะ
<coughs> มันจะมีพี่ๆหลายคนนะคะ ที่ถามว่าทำมันแล้วขาดทุน แต่จริง ๆ แล้วก็อยากจะบอกนะคะว่า มันก็มีส่วนหนึ่งได้กำไรแล้วก็มีส่วนหนึ่งที่ขาดทุนนะคะ ไม่ใช่ว่าจะทำมาหมดปีจะขาดทุนหมดปีใครจะเลือกทำก็แม่โน ที่ทำอยู่เป็นชาวเกษตรกรนี่แม่เลี้ยงนั่งได้มา24 ปีนี่คือจากชาวเป็นเกษตรกรปลูกไร่
ขาดทุนขาดกำไร
ก็ตามที่นั่นแหละก็ทำเอามันเนาะ
ถ้าปลูกข้าวแล้วก็ขุดมันปลูกมันอะไรเงี้ย
ไม่ได้ทำเอาเงิน
เขาก็ได้
ตามจริงอ่ะ
แต่ลังเทือลงทุนไปก็ได้กำไรแค่เฮ็ด
นั่นแหละ
กำไรคือได้ทำ มีความสุขจนได้บอนที่ได้ทำนั่นแหละ
มัน นี่ไง
ทำเอามันเฉย
อันนี้คือเสียงของชาวเกษตรกรเรานะคะ เพราะว่าในเมื่อเดินทางมาเป็นชาวเกษตรกรแล้วจะให้ไปเป็นชาวโรงงานรับเงินเดือนเดือนละ15,000ก็คงจะเป็นไปไม่ได้ เงินเดือนเดือนละ15,000ก็12 เดือนก็เข้าใจอยู่บ่ได้แสนกว่าบาทนะคะ แต่ว่าเราปลูกมันนะคะเราก็ลงทุนก็เหมือน
ตาดำนาเองว่า
ทำงานโรงงานนั่นแหละ
ดำนาป่ะ
ได้เงินเดือน15,000 แต่ว่าค่ากับคงกับข้าวข้าวห้องข้าวหอมันก็เหมือนการลงทุนเวลาซื้อ
เฮ้ย ขนาดเขาไม่เห็นบทจะคำ
ไม่มันห่างแล้วนะ
ปุ๋ยอ่ะเป็นคล้ายๆกันนั่นแหละ
มาไปตัดนาเลย
เอาเจ๊มันบ่ปากเนาะ
นั่นแหละ ตีกันแล้วหนึ่ง
ไปเปิดน้ำอยู่
แต่จริงๆแล้วอ่ะ คือว่า มันก็ลงทุนใช่ว่ามันจะเสียไปทุกสวนเลย มันก็มีสวนไหนที่แบบว่าเราดูแลดีเราก็จะได้กำไร ถ้าเกิดสวนไหนเราไม่ค่อยใส่ปุ๋ยหรือว่าพื้นที่มันไม่ดีเราก็อาจจะแบบขาดทุนหรือว่าเท่าทุนอะไรเงี้ย แต่ง่ายๆ คือถ้าเกิดว่ามีสวนหนึ่งมันก็ถ้าเกิดคนเราไม่ได้ค่าใช้จ่ายอะไรเยอะอะเราก็จะเหลือกำไรเยอะ แต่ว่าเราอ่ะมันหลายหลายที่ หลายสวนไง มันก็เลยเหลือกำไรแค่20,000แล้วก็ คนงานเยอะด้วยนะคะ ก็ทำไงได้นะคะ ก็ เป็นแบบนี้เลยพี่ มาจนจะ22 ปีหรือว่า นู่น ทำมาตั้งแต่เกิดนู่นตั้งแต่แม่อยู่แม่ก็ไอ้นี่
ก็จิไงยาย
โอ้ย กำลังยีพูดดูยายนินทาหลานแล้วล่าสุด นี่ อ่ะไม่เป็นไรทุกคนก็อย่างที่บอกตอนนี้คุยไม่รู้เรื่องแล้วบ๊ายบายนะคะคลิปนี้ฝากไว้เท่านี้เจอกันคลิปหน้าที่แน่ๆคือว่า ไม่ว่าจะอาชีพไหนอ่ะมันก็มีทั้งขาดทุน
ได้หน่อยหนึ่งแต่ว่า ดินมัน
มีทั้งเงินเก็บ
เละดินมันไหลลงเนาะ
นั่นแหละ บางทีก็
ก็เลย
ไม่ใช่ว่าแบบว่า
ตรวจฝั่งทางนี้มา
ถามว่า ทำสวนผสมไหมก็ทำอยู่นะคะก็ปลูกกล้วยปลูกผลไม้อยู่แต่บางทีมันก็ไม่เกิดมันก็เกิดแค่กล้วย
ฝั่งนี้มาทำเป็นคูแล้วก็จกไอ้ดินทางนี้
มันก็มีอยู่แบ่งสวนน่ะจริงๆอ่ะถ้าเกิดมีสวนอยู่40ไร่แล้วก็แบ่งอยู่ส่วนหนึ่งโซนหนึ่งอ่ะ
มาเสริมทางนี้ คือเอาดินแห้งดินยาเนี่ยมาทำคู
ทำสวนผสมแต่
ใช้รถยืน
ที่เอา 100ไร่มา
ได้
ทำสวนผสมก็คงจะเป็นไปไม่ได้เพราะว่า
แล้วก็เอาดินเหลว ไปเสริมทางนู้นคืน
พื้นที่เรามันต่างกันนะคะ
เพราะว่ามันฝีมือมันใช้ได้อยู่
จริงๆนะคะขอบคุณสำหรับคำแนะนำแต่ว่านั่นก็บอกไว้ก่อนเนาะ บ๊ายบายนะคะ